ปึ๊บมาแล้ว one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์เท่านั้นค่ะ
อันนี้คือทางลงเขายังไม่จบนะครับ
อ่า
ลงได้อีกนะครับสำหรับเซ็ตติดลบ สิบจุดสามหก อยู่ที่ หนึ่งสองสามห้าจุดแปดห้า ครับ
ตรงกลาง
ตรงนี้เนาะ
ใช่
เลื่อนมาข้างหน้าก็ได้ หุ้นปิดร่วง สิบจุดสามหก ครับแกว่งลงตามต่างประเทศรับแรงเทขายหุ้นใหญ่ขาดปัจจัยหนุนนะครับไม่มีปัจจัยหนุนเลย
อ่า
เพราะนั้นเจอกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับ พัน พันเอ็ดด้วยนะ
อ่า
อ่าโอเคมูลค่าการซื้อขายครับ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทน่าจะเป็นการขาย
อ่า
ใช่ไหมครับ แนวรับจะเป็นเดี๋ยวนะ เขาให้ไว้เท่าไหร่ เราไม่ต้องคิดนะครับ แนวรับจะเป็น
อันนี้แนวต้านแนวรับข้าง
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ห้าครับต่ำสุดนะ
อ่า
ถึงหนึ่งสองสามศูนย์นะครับแนวต้านจะเป็นหนึ่งสองสี่ห้าถึงหนึ่งสองห้าศูนย์ครับ บทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ
ต่างชาติขายออก หนึ่งจุดสาม พันล้านบาท กองทุนขายออก หนึ่งจุดหก พันล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเข้า สองร้อย ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้า สองจุดแปด พันล้านบาทค่ะ
ตัวที่หนึ่งครับ ดูโฮม
ดูโฮมราคา เจ็ดบาทหกสิบสตางค์ บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
ดูโฮมบวกมาสี่วันแล้วนะมีแบงเกอร์เข้าวันที่เจ็ดกุมภาแล้วก็วันที่สามกุมภานะครับ
อ่า โอเค
ทำให้หุ้นลงมาต่ำสุดที่ห้าบาทเก้าสิบห้าแล้วดันตัวขึ้นมา ตรงนี้ บวกยี่สิบตังค์เนาะ
ใช่
ก็แนวรับน่าจะเป็นเจ็ดบาทครับ
อ่ะ
ไม่น่าหลุดนะแนวรับต่ำไปไหม สายกราฟ เดี๋ยวนะ ขอดูตรงนี้ก่อน
ขยายอีกไหม
แนวรับเจ็ดบาทสามสิบครับขออภัยครับแนวรับเจ็ดบาทสามสิบแต่ไม่น่าหลุดเจ็ดบาท ต้านจะเป็นแปดบาทครับ ต้านถัดไปก็จะเป็นแปดบาทหกสิบ
อ่ะ
แปดบาทเจ็ดสิบครับ time frame สิบห้านาทีไม่มีอะไรครับสะสมอยู่โซนบน เสียงพักเหมือนกัน
อ่ะ
ครับเพราะว่าขึ้นไปครับต้องพักแล้วก็ค่อยไปต่อ
โอเค
ครับ
ดูโฮมเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการด้านวัสดุก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทค่ะ อันนี้วิแนวรับ เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปด บาทถ้วนค่ะ
เปิดที่เจ็ดบาทสี่สิบครับขึ้นไปสูงสุดที่เจ็ดบาทแปดสิบแล้วก็ปิดที่เจ็ดบาทหกสิบสตางค์ครับตอนนี้ก็
อ่า
อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าจะเป็นแปดบาทหกสิบสี่เราตีเป็นเจ็ดสิบนะตะกี้
อ่า ใช่
ครับ อี เอ็ม เอ สองร้อยจะเป็นเก้าบาทห้าสิบแปดก็คือหล่นลงมาเยอะเนาะ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสี่จุดศูนย์ห้า อาจจะได้เวลากลับลองดูบริษัทมีกำไรไหม สามไตรมาสสี่ไตรมาสเนี่ย volume ซื้อเข้า แปดจุดเก้า ล้านขายออก สิบเอ็ด ล้าน เอ ที ซี หนึ่งจุดสอง ล้านครับ
ส่วนไตรมาสของดูโฮมมีกำไรค่ะ
ครับต่อต่อไปนะ
ค่ะ
เราต้องเร่งเพราะว่าฝนตก เอ เอ็ม เอ อาม่าครับ
เอ เอ็ม เอ ราคา สี่บาทยี่สิบหกสตางค์บวกแปดสตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็น สี่ บาท แถวแถว สิบหก สิบแปด อ่ะ
อ่า โอเค
อ่า แนวรับนะครับ ต้านจะเป็นไส้วันนี้แหละ สี่บาทสามสิบ นะ ต้านแรก ต้านแรก สี่บาทสามสิบ นะ ต้านแข็งแรงด้วยสิ ต้านถัดไปก็ตีเป็น สี่บาทสี่สิบ ถึง สี่สิบสอง นะครับ
อ่าโอเค
Time Frame สิบห้า นาทีไม่มีอะไรครับ อาจจะพักก่อนด้วยครับสำหรับ
อ่า
อาม่าครับ
เอ เอ็ม เอ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทสิบหกสตางค์ แนวต้าน สี่บาทสามสิบหกสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสี่สิบหกสตางค์ค่ะ
พ่อรู้แล้วทำไมเขาถึงน่าสนใจ อ่า
<laughs>
ลูกที่ลูกเลือกนะ เปิดที่ สี่บาทยี่สิบสี่ ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทสามสิบ แล้วก็ลงมาปิดที่ สี่บาทยี่สิบหก สตางค์ สะสมเพื่อเบรกครับ ใช่ไหม
ใช่
อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับ เบรกไปแล้วกับ อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็คือ สี่บาทยี่สิบ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า เบรกไปแล้ว
อ่า
อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็คือเบรกไปแล้วด้วย สี่บาทยี่สิบห้า
ใช่
สตางค์ครับ อาร์ เอส ไอ หกสิบสามจุดแปดหก ครับ อาร์ เอส ไอ สวยนะครับสำหรับ Day Trade นะ
อ่า
วอลลุ่มซื้อเข้า สี่แสน ขายออก สองแสน เอ ที ซี สามแสน ครับ
ส่วนงบไตรมาสของ เอ เอ็ม เอ มีกำไรค่ะ
ครับ อ้าว
มีข่าว
ดูน่าสนใจด้วยนะ มีข่าวนะครับ เอ เอ็ม เอ เอ เอ็ม เอ โกยกำไร สามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท แจกปันผล ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ อันนี้
อ่า
ข่าวจากหุ้นสมาร์ทครับ เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับ
อ่าเขาจะ เขาจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ เจ็ด มีนาคม
ครับ
อ่า
ตัวต่อไปครับ
อ่ะ อีกรอบหนึ่ง
Human
ฮิวแมนราคา เจ็ดบาทสามสิบสตางค์บวกสามสิบห้าสตางค์ค่ะ
เป็นหุ้นลุ้นกลับอีกตัวนะครับจุดต่ำสุดจะเป็น
อ่า
หกบาทสี่สิบ ครับ ตอนนี้ดันตัวขึ้นมาเป็นสัปดาห์แล้ว สองสัปดาห์แล้วนะ
อ่า
แนวรับตรงนี้จะเป็น เจ็ด บาท ไม่น่าหลุดนะครับ
อ่าโอเค
ประมาณ เจ็ดบาทห้าสตางค์ประมาณนี้ครับ ต้านจะเป็น ต้านจะเป็น เจ็ดบาทแปดสิบ ครับ
อ่า โอเค
Time Frame สิบห้า นาที แล้วก็ต้านถัดไปจะเป็น แปด บาทเลยแหละ Time Frame สิบห้า นาที มี volume เก็บตรง หกบาทเก้าสิบห้าเยอะเยอะมากๆนะครับสำหรับ
อ่า โอเค
Human ครับ
ฮิวแมนเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
ครับ
มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งล้านบาทค่ะ
เขามีต้านสำคัญอยู่ตรงนี้
อ่า
ที่เดี๋ยวพ่อซูมให้ดู ต้านสำคัญอยู่ตรงไส้นี้ เจ็ดบาทสี่สิบ
อ่าโอเค
ต้านสำคัญนะครับ
แนวรับ เจ็ดบาท แนวต้าน เจ็ดบาทหกสิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ
ก็คือถ้าเขาเบรกได้นะ
ใช่
ใช่ครับ ต่อไป H U M A มายัง
มาแล้ว
ลุ้นกลับนะครับสำหรับ Human แต่ว่าเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งเนาะ
อ่า
ใช่ไหมครับ เปิดที่หกบาทเก้าสิบห้าครับแนวรับนี่แหละแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่เจ็ดบาทสามสิบห้าปิดที่เจ็ดบาทสามสิบ
ใช่
อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าจะเป็นแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ อี เอ็ม เอ สองร้อยจะเป็นเก้าบาทสี่สิบเอ็ด อาร์ เอส ไอ จ่อพ้นน้ำป่ะพ้นน้ำแล้ว
คนแล้วนี่
ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดแปด วอลลุ่มซื้อเข้า หนึ่งแสน ขายออก สี่หมื่น เอ ที ซี หนึ่งหมื่น ครับ
ส่วนงบของส่วนกำไรส่วนงบกำไรไตรมาสของ Human มีกำไรค่ะ
ครับเอ๊ะภาษาแปลกๆ
โอเค
<laughs> ตัวต่อไปนะ
เปลี่ยนไง
ต่อไปครับ B R B S R C ครับ
บี เอส อาร์ ซี ราคา ห้าบาทสี่สิบสตางค์บวกสิบห้าสตางค์ค่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็นสี่บาทแปดสิบสองใช่ไหมครับ
ค่ะ
แนวรับจะเป็นห้าบาทสิบห้าสตางค์ครับ ถ้าหลุดคือไม่น่าสนใจแต่ว่าบวกมาสองวันแล้วเนาะ
อ่า
ต้านจะเป็นห้าบาทหกสิบห้าครับต้านแรกต้านถัดไปจะเป็นห้าบาทแปดสิบห้าสตางค์ time frame สิบห้านาทีปิดสวยด้วยนะครับมี volume สะสมนะครับ
อ่า โอเค
สำหรับ บี อาร์ เอส ซี เหมือนจะเป็นหุ้นสไตล์หุ้นน้ำมันหุ้นอะไรวะ
ใช่
ลุ้นกลับนะครับตัวนี้สำหรับ บี อาร์ เอส ซี
โอเค บี อาร์ เอส ซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงกลั่นปิโตรเลียม
อ๋อ
ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล
เดี๋ยวเดี๋ยว บี อาร์ อะไรนะ
บี อาร์ เอส บี เอส อาร์ ซี
เออ บี เอส อาร์ ซี
โอเค ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านบาทค่ะ
เดี๋ยวพอดูภาพกว้างกันนิดหนึ่งภาพภาพบีก่อน
โอเค
ก็มี เอ็น วี ดี อาร์ ยี่สิบ ล้าน
อ่า
อ่าโอเคครับ
แนวรับ ห้าบาทสิบสตางค์ แนวต้าน ห้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ
เป็นหุ้นลุ้นกลับที่ยังไม่ยกหางนะ
อ่า โอเค
ครับเปิดที่ห้าบาทยี่สิบห้าครับขึ้นไปสูงสุดที่ห้าบาทสี่สิบห้าแล้วก็ปิดที่ห้าบาทสี่สิบ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าจะเป็นหกบาทหกสิบสาม อี เอ็ม เอ สองร้อยจะเป็นเจ็ดบาทสี่สิบเจ็ดซึ่งคือว่าหล่นลงมาเยอะนะครับ อาร์ เอสไอ
อ่า
สี่สิบสี่จุดศูนย์เก้า ครับวอลลุ่มซื้อเข้าแปดล้านขายออกสี่ล้าน เอ ที ซี เจ็ดแสนครับ
ส่วนงบไตรมาสของ บี เอส อาร์ ซี ขาดทุนค่ะ
อ้าวเริ่มเริ่มเริ่มเสี่ยงแล้วเริ่มเสียวแวบแล้วตัวสุดท้ายครับสำหรับพ่อตัวนี้สวยสุดนะ
อืม
ในหุ้นที่สแกนวันนี้นะ
<laughs>
อี โฟร์ แอล ครับ
อี โฟร์ แอล ราคา ยี่สิบห้า สตางค์บวกสิบสอง สตางค์ค่ะ
แนวรับยี่สิบสองสตางค์ครับถ้าหลุดจบนะ
อ่ะ
แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือเขามี banker วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์แล้วก็มี volume ทยอยเก็บเรื่อยๆตรงนี้นะครับอ่าแนวต้านต้านจะเป็นยี่สิบเจ็ดสตางค์ครับต้านถัดไปจะเป็นสามสิบเอ็ดสตางค์
โอเค โอเค
time frame สิบห้านาทีปิดเหมือนจะเรียกว่าโดดแหละใช่ไหม ประมาณนี้ครับ
<laughs>
เรียกว่าโดดนะ สำหรับ อี โฟร์ แอล ครับ
อี โฟร์ แอล เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ ยี่สิบสอง สตางค์ แนวต้าน ยี่สิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามสิบ สตางค์ค่ะ
เปิดที่ ยี่สิบสี่ สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ เอ้ย ขึ้นไปสูงสุดที่ ยี่สิบห้า ขออภัยครับ แล้วก็ปิดที่ ยี่สิบห้า นะครับ เรียกว่าปิดโดดแหละครับ โดดแบบเหนื่อยๆครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือเข้าเบรกทุก
<laughs>
อี เอ็ม เอ นะครับอ่า
อ่า โอเค
อาร์ เอส ไอ หกสิบสองจุดสี่สี่ ครับ วอลุ่มซื้อเข้า สิบ ล้าน ขายออก สาม ล้าน เอ ที ซี สอง ล้านครับ
ส่วนงบไตรมาสของ อี โฟร์ แอล มีกำไรค่ะ
แต่ว่า อี โฟร์ แอล มีข่าวนะครับ อ่ามีข่าวว่า
ใช่
อี โฟร์ แอล เผยศาลตัด ศาลฎีกาตัดสินให้ชนะคดี ซื้อขายหุ้นบริษัทย่อยยกเลิกชดใช้เงินกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทครับ
โอเค
อันนี้ข่าวจาก InfoGuest นะครับ เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับ
โอเคค่ะ
หมดหุ้นหมดข่าวครับ
อืม
มีวิกล็อต
ที่น่าสนใจมี
สี่เซตพอสนใจสี่เซต
อ่ะนั่นแหละ ซีเซฟ สามสิบสาม
อ่า
ล้านบาท
โอเคครับ
แค่นี้แหละ
โอเคครับหุ้นซิ่งดีไทยโชคดีวันอังคารครับ
<laughs> โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ